กระบะขับดีๆ ราคาถูกๆ ไมล์น้อยๆ ปีใหม่นะคะ วันนี้จ้าจ๋าเพิ่งขับมาจอดเลยนะคะท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับเจ้า Toyota Revo 2.4 Entry Z Edition ปี 2022 ไมล์แค่ 30,000 นะคะ FC ได้สีบรอนซ์เงิน คือขับดีมากคันนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยจริงๆ คนไหนที่ตามหารถไว้ใช้งานไว้ใช้ทำมาหากินนะคะ เอาไว้ใช้กันในครอบครัว แล้วก็สภาพดีๆ น้องป้ายแดงราคา 419,000 บาท คันนี้ได้ปี 22 เลยนะ ไมล์30,000 นะคะ ไมล์เนี่ย 34,000 กิโลเมตรเท่านั้น ไมล์แท้ไมล์เดิมด้วย FC คนไหนเข้ามาชมแล้วนะคะ ห้ามพลาดวันนี้อยู่กับน้องจ้าจ๋านะคะ ดูคลิปให้จบ บอกเลยว่าไม่มีผิดหวัง เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเปลี่ยนโฉมทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างหรือด้านหน้านะคะ ทั้งภายในนะคะ เดี๋ยวไปชมรายละเอียดในคลิปให้จบนะคะ เหมือนลูกค้าเข้ามาชมคลิปด้วยตัวเองที่เพชรยนต์กับน้องจ้าจ๋าเลย ไปชมในคลิปเลยค่ะ เพชรยนต์สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องจ้าจ๋านะคะ วันนี้อยู่ในช่อง J CAR D นะคะ เป็นช่องสำรองนะคะ ช่องรองของน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์นั่นเอง แต่ก็ไม่พลาดที่จะเอารถสวยๆนะคะมาปีใหม่ๆไมล์น้อยๆ มารีวิวให้ FC ชมนะคะ แล้วเป็นรถเพิ่งเข้าใหม่ ได้ Toyota Revo 2.4 Entry Z Edition ปี 2022 ไมล์34,000 กิโลเมตรเท่านั้น เกียร์เข้าง่ายมาก คลัตช์ไม่แข็งขับโคตรนุ่มเลย ช่วงล่างดีนะคะ ช่วงล่างเนี่ยนะคะเขาปรับเปลี่ยนใหม่เลยนะคะสำหรับตัวEntry Z Edition นะคะโฉมปี 22 นี้นะคะ เรามาชมค่าตัว 419,000 บาทเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมรายได้อยู่ที่ 17,000 บาท เช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำออกได้ออกง่ายทุกอาชีพ เอารถดีๆ สวยๆ ไปขับ ไว้ใช้งาน ใช้ทน ใช้ทาน แล้วก็บอกเลยว่าปัญหาจุกจิกกวนใจเนี่ยน้อยมาก หน้าหล่อๆนะคะ สวยๆโฉมนี้รีบคว้าไว้เลยนะ FC ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 639,000 บาทนะคะ ตอนนี้ราคาที่เพชรยนต์เหลือเพียง 419,000 บาทเท่านั้น แต่รถเนี่ยสภาพป้ายแดงจริง ๆ ของจริงนะคะ เดี๋ยวเรามาชมความสวยความเดิมกันเลย โคมไฟหน้าอันดับแรกนะคะ ของเขาเปลี่ยนมาเลยนะคะ จะเป็น ปีกออกมานะคะ ได้ไฟฮาโลเจน โคมไฟสวยใส เพราะว่าไมล์ใช้แค่ 34,000แต่ไฟตัดหมอกยังไม่มีให้นะคะ พร้อมกับหน้าหล่อนะคะโฉมนี้เขาเรียกหน้าหล่อนะ ถ้าวัยรุ่นคนไหนชอบนะคะ ก็เอาไปจัดทรงใส่แม็กแต่งซิ่งเป็นยีราฟเตี้ยได้เลย คันนี้สวยๆเท่ๆ เหลี่ยมสันฝากระโปรงรถสวยๆเดิมๆเนียนกริบสวยคมนะคะ เพราะว่ารถเนี่ยสีเดิม รถไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำแคปทะเบียนไว้เลยค่ะ3ทบเท่ารอจุฬา4822 นะ แอดไลน์จ้าจ๋าที่ทิ้งให้ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะจ้าจ๋าดูแลเคสเองทุกเคสนะคะ ดูจากสันเหลี่ยมตัวรถด้านหน้าด้านข้างนะคะ ก็คือสภาพคงสวยคงเดิม สีนี่เงาวับเลย FC นะ เหมือนได้ป้ายแดงเลยคันนี้ดูจากแกบด้านข้างแกบแท้แกบเดิม คือรถคันนี้ไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำแน่นอนจ้าจ๋ารับประกัน warranty ลูกค้าสบายใจได้ น้องจ้าจ๋าที่เพชรยนต์ช่องนี้เป็นช่องสำรอง ส่วนตัวล้อนะคะได้ในส่วนของยางปี 2022 ยางเนี่ยมากับตัวรถเลยนะ FC ไม่มีการโกหกลูกค้า เป็นยางยี่ห้อดันลอปนะ ได้ขนาดหน้ายางนะคะ 215/65 R16 ได้ขอบ 16 นั่นเองนะคะ ดอกยางเนี่ยใช้ได้อีกยาวๆเลยนะ ได้ปี 22 กระบอกโช้คใต้ซุ้มล้อ กิ๊บลงกิ๊บล็อกตัวน็อตต่างๆ สภาพสวยคงเดิม นี่แหละคือความคุ้มค่าที่ลูกค้าจะได้ไปกับรถคุณภาพดีๆ สวยๆ น้องป้ายแดง กระจกนะคะเป็นพับอัตโนมัติไฟฟ้า แต่ว่ายังพับมือนะ พับมือแล้วก็มีไฟเลี้ยว LED ให้ ฟิล์มเจ้าของเดิมติดหน้า 40 นะคะหน้า 60 รอบคัน 80 ก็จะมืดๆทึบๆนิดนึงนะคะ โลโก้ด้านข้างอยู่ครบสมบูรณ์แบบเหมือนเดิม คือรายละเอียดตัวรถจ้าจ๋าให้ชมเลยว่าไม่มีตำหนิรอยลักยงลักยิ้มไม่มีเลยนะคะ ในส่วนของตัว body รถภายนอก มาพร้อมโลโก้ Z Edition นะคะ ไฟท้ายแท้เดิม ไฟท้ายแท้เดิมไม่ใช่แท้ถอดนะ FC นะเรามาดูแคสซีกันบ้างนะคะแคสซีนะ แคสซีนะคะก็คือเดิมทางเส้นค่ะนะคะ ตัวนงตัวน็อตรายละเอียดตัวรถต่างๆ สภาพเดิมนะคะ ก็ต้องไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ก็ดูจากรอยสีแต้ม mark จากโรงงานนะคะ หรือว่าตัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยแตะต้องของประแจเลยนะคะ ตัวล้อทั้ง 4 ล้อเนี่ยก็ไม่มีรอยขูดรอยเบียด คือสภาพรถเนี่ยน้องป้ายแดงของจริงนะ FC คือคุ้มนะคะ จากราคา 639,000 บาท เหลือเพียง 419,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าเอาไปใช้เลยค่ะนะคะ หรือใครจะซื้อสดชั่วโมงนี้ก็ถือว่าคุ้มนะคะ FC เอารถดีๆสวยๆกับจ้าจ๋าเพชรยนต์ไปใช้เลยนะมาดูด้านท้ายนะคะโฉมนี้เขาจะให้ดวงไฟเบรกตาที่ 3 ก็ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ ที่เปิดฝาท้ายเป็นสีดำแต่ว่ากันชนนะคะจ้าจ๋าแจ้งก่อนว่าถ้าเป็นของ standard ที่มาจากป้ายแดงโรงงานเนี่ย เขาจะไม่มีกันชนท้ายให้นะคะ FC นะ เป็นของ original ของเขาเลยนะเนาะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ นี่ด้านหลังนะ FC ก็คือล้ออะไหล่เนี่ยยังไม่ได้โดนถนนเลยนะ เพลากลางนะคะแหนบ ไม่มีสนิมนะช่วงล่างอ่ะก้มให้ดู แล้วก็ท่อไอเสีย คือเดิม ถ้าลูกค้ากังวลนะคะ ถ้าว่ารถที่เพชรยนต์ไม่สวยคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ราคาสมค่าตัวสมเหตุสมผลนะ FC นะ นี่ด้านขวาก็มีโลโก้สติ๊กเกอร์ Z Edition เหมือนกันนะคะให้มาเหมือนกันนะคะ สภาพดีสภาพสวย น่าใช้คันนี้น่าใช้แต่ขับดีนะ ช่วงล่างมันเป็นตัวเดียวกันกับตัว GR Sport นี่ล้อฝั่งขวาด้านหลัง คือใหม่มากนะ FC ใหม่มากจริง จ้าจ๋าเอามาให้ชมเนี่ยเลขตัวถังนะ ตัวน็อตรายละเอียดต่างๆ ของตัว body รถเนี่ย คือไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะท่านผู้ชมนะ เอาไปใช้งานเลยนะคะ ช่องนี้เป็นช่อง J CAR D เป็นช่องสำรองของน้องจ้าจ๋านะคะ ถ้าเป็นช่องหลักก็ติดตามได้นะคะช่องน้องจ้าจ๋ารถสวยเกรด A แต่ช่องนี้จะเป็นช่อง J CAR D เป็นช่องสำรองน้องจ้าจ๋าเอาไว้ support FC ทุกคนเผื่อไม่เห็นคลิปช่องหลักของจ้าจ๋าเนาะอันนี้มาดูภายในค่ะนะคะ ภายในแผงประตูสวยๆเดิมๆค่ะ แผงประตูหุ้มหนังสีดำรายละเอียดตัวรถเดิมชัดเจนนะคะ มีที่ปรับไฟฟ้าปุ่ม central lock auto 1บาน คานเสา A เสา B น็อตไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีรอยพ่นสีมาดูรถตัวจริงได้ รับรองตรงปกจ้าจ๋าไม่โกหกลูกค้า ภายในสีดำทั้งหมดนะคะสีดำคุมโทนนะคะ FC นะ ภายในคุมโทนสีดำทั้งหมดนะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะสปาให้อีกหนึ่งรอบเนี่ยค่ะจัดไฟแนนซ์ผ่านสปาภายนอกภายในเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องภาษีพรบทุกอย่างบริการฉุกเฉิน24ชั่วโมงฟรีให้อีก1ปีนะคะตรงแคปก็สภาพสวยสภาพเดิมนะคะจ๊ะจ๋าให้ดูเนี่ยรถโครงสร้างเดิมอย่างกับป้ายแดงเลยรีวิวให้ดูเห็นอย่างกับป้ายแดงเลยเหมือนมาดูรถตัวจริงเลยนะคะรถมือสองที่เพชรยนต์ไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะนะคะดูให้จุดสำคัญนะคะหัวใจหลักสำคัญในการดูรถมือสองจ๊ะจ๋าจะให้ดูคร่าวๆนะคะตรงสำคัญแล้วก็มาให้ดูความเดิมความสวยรถคันนี้มันช้ำน้อยช้ำมากไหมอะไรอย่างนี้ประมาณนี้มาดูนะคะถ้าไม่เชื่อว่าคันนี้ไม่32,000นะ ก่อนจะสตาร์ทนะคะคันนี้เหยียบคลัตช์ให้สุดนะรีโว นี่ ไมล์34,435 กิโลเมตรไมล์แท้ไมล์เดิมพวงมาลัยสวยนะ FC เบาะปรับระดับได้พวงมาลัยสวยนะคะใหม่ๆนะคะตรงกลางนี้ก็จะเป็นระบบสัมผัสนะหน้าจอของเขานะไม่ใช่แบบว่าให้มาแบบว่าไม่กระโหลกกะลานะก็ให้มาอยู่นะคะมีเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะคะมี Apple CarPlay ให้ด้วยนะคะแต่ว่าพวงมาลัยยังไม่ได้ แต่พวงมาลัยยังไม่ได้เป็น multifunction นะคะเพราะว่าตัว Entry เนี่ยจะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะถ้าเป็นตัว High ตัว Mid นะคะก็จะเป็นตัวท็อปขึ้นไปอีกนะคะคอนโซลกลางไม่มีรอยขีดไม่มีรอยด่างรอยพร้อยเลย มีเหมือนเดิมช่อง cool box ก็ยังให้อยู่เหมือนเดิมนะคะ FC นะที่เก็บสัมภาระคู่มือการใช้งานอยู่ครบแอร์เย็นเหมือนเดิมโตโยต้าไม่ต้องห่วงเรื่องแอร์ทนเย็นฉ่ำหนาวนะคะแล้วก็เนี่ยระบบแอร์ยังเป็นอนาล็อกนะแต่ตรงนี้นะคะจะยังที่คอยจุดบุหรี่ไม่มีนะคะตรงนี้นะ ไม่สามารถใช้งานได้จะเป็นที่เสียบสายเสียบชาร์จแบตนะคะเสียบสายกล้องนะคะกล้องหน้ากล้องหลัง เกียร์6 speed นะคะ FC เกียร์เนี่ยเข้าง่ายๆเดี๋ยวจะใส่เกียร์ให้ดูเดี๋ยวจะไม่เชื่อนะ นี่เบรกมือ เกียร์ใส่ง่ายนะคะเกียร์ นะคะเนี่ย นะคะเกียร์ ใส่ง่ายมากคือเกียร์เนี่ยโคตรดีเลยนะคะใส่เกียร์ง่ายจริงๆนะคะขับง่ายแล้วก็คลัตช์นะนุ่มจริงๆนะคะจ๊ะจ๋าเนี่ยจะไม่พูดอะไรที่เวอร์ถ้าจ๊ะจ๋าไม่ได้สัมผัสด้วยตัวเองนี่คือการรีวิวรถของน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์นะคะขับเองรีวิวเองขายเองจองเองปล่อยรถเองทุกอย่างทำเองทุกขั้นตอนนะคะแล้วก็ในส่วนของตัว headroom ตัวรถนะคะสภาพสวยใหม่กริบไม่มีแม้แต่รอยดินสอพองพระอาจารย์เจิมมาคันนี้ไม่มีFC คนไหนเป็น FC น้องจ๊ะจ๋านะคะผ่านเข้ามาเห็นในช่อง J CAR D นะ ไม่มีผิดหวังนะคะถุงอะไรเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบมีให้ไหมอยู่ฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งซ้ายแต่ขออภัยค่ะแต่ให้แน่นอนนะคะให้แน่นอนป้ายแดงมายังไงจ๊ะจ๋าให้ไปแบบนั้น ต้องมีใครสักคนที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ต้องชอบรถรุ่นนี้บ้างสักคนนะคะ ขอให้ลูกค้าใครที่ได้ไป ขอให้คนคนนั้นเป็นคนที่โชคดีนะคะ คันนี้ไมล์34,000ราคาหายไปตั้ง 220,000นะหายไปตั้ง 220,000เลยนะคะ ราคาที่ประหยัดสุดคุ้มลืมบอกค่างวดผ่อน ถ้าผ่อนแบบว่าสบายๆก็ 7,000 กว่าบาทแล้วกันฟรีดาวน์เนาะเอาแบบรายละเอียดมาคุยกันกับจ๊ะจ๋านะคะ โทรหาก่อนนะไปดูเครื่องยนต์นะคะ FC เครื่องยนต์นะคะ ที่น่าสนใจที่โดดเด่นที่ประหยัดน้ำมันเราไปชมกัน เรามาดูเครื่องยนต์ไมล์34,000สภาพยังกับป้ายแดงของจริงยังกับป้ายแดงแกะกล่องค่ะ เพราะว่ายังไงน้องจ๊ะจ๋าดูจากรอยขี้ข้าขี้กงขี้เกลือรอยสนงสนิมรอยคราบอะไรน้ำมันคือไม่มีเลย เครื่องยนต์นิ่งจริง FC เครื่องยนต์นิ่งจริง ๆ น้องจ๊ะจ๋าไม่ได้พูดเวอร์โกหกมากเกินไป ไม่ได้พูดเวอร์ไม่พูดโกหก อยู่แล้วจ๊ะจ๋าขายรถมา 4 ปี ประสบการณ์จัดไฟแนนซ์พันกว่าเคส ดูแลเคสเองทุกเคสนะคะพาลูกค้า test เองทุกเคส พาดูเองทุกเคสนะคะจ๊ะจ๋าจะสัมผัสนะคะกับตัวรถและอยู่กับรถนะคะกับลูกค้านะคะค่อนข้างเยอะนะเรื่องดูรถคุณภาพรถเกรด A นะคะเขาดูจุดสำคัญไม่กี่จุด FC เพราะว่ารถที่เพชรยนต์นะคะเนี่ยน็อตฝากระโปรงยังไม่ขยับเลย ถ้ารถคันไหนน็อตขยับจ๊ะจ๋าก็ไม่ขาย เพราะว่าเพชรยนต์ไม่เอาเข้ามาค่ะ เพราะไม่มีให้ขายนะอ่ะ FC นะคะ ดูเครื่องยนต์ก่อนนะคะจ๊ะจ๋าจะเน้นความสวยความเดิมให้ดูแล้วเนาะนี่นะคะปั๊ม ABS มีแล้วนะจ๊ะ FC นะสีรอยแต้มมาร์กยังใหม่อยู่เลยเอาตรงๆว่ารถคันนี้น้องป้ายแดงค่ะ FC เอาตรงๆว่ารถคันนี้น้องป้ายแดงนะคะเอาไปใช้งานต่อเลยนะคะ ยาวๆนะ คือใช้ง่ายเกียร์เข้าง่ายนะคะ ช่วงล่างนิ่มคลัตช์นิ่มนะเอาตรงเลยเพราะว่าจ๊ะจ๋า test ขับเองอยู่แล้วรถแต่ละคันที่จ๊ะจ๋าจะรีวิวให้ FC ดูจ๊ะจ๋าต้อง test เองก่อนนะจะได้พูดถูกแล้วก็รีวิว present ให้ FC ได้ฟังนะ ถ้าคนเขาดูในวงการรถเขาดูรถเป็นนะคะ ดูง่ายๆ FC นะคะ อันดับแรกก็เลือกบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือน่าเชื่อมั่นมี warranty มีบริการหลังการขายนะ ตรงนี้จ๊ะจ๋าฝากไว้ด้วยแต่บอกตรงว่าหน้านี้เป็นโฉมหน้าหล่อนะ ถ้าใครเอาไปแต่งซิ่งนะ ไม่เบาเลยสาวกรี๊ดแน่นอนนะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ FC ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่อง J CAR D ด้วยนะคะ ช่องของน้องจ๊ะจ๋าเป็นช่องสำรอง ช่องหลักจะชื่อจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะแต่นี้เป็นช่องสำรองนะคะ FC คนไหนเห็นก็เข้ามาติดตามทั้งสองช่องได้เลยนะคะสำหรับวันนี้จ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ